สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอมิณ สามหกห้าเก้า Tarot วันนี้วันเสาร์นะคะ ทุกคนวันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนที่ดูนิ่งๆไป เขาคิดอะไรเกี่ยวกับเรานะคะ ทุกคนตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ เนาะไม่ว่าคุณจะเลือกที่จะนิ่งหรือเขานิ่งไป มาดูความรักนะคะ ดวง random นะคะ ทุกคนแปลว่าดวงสุ่ม บางคนสุ่มตรงมากบ้าง บางท่านสุ่มตรงน้อยหน่อย บางคนไม่ตรงเลยนะคะ อันนี้ดีๆก็เก็บไว้เป็นแง่คิดไม่ดีไม่ใช่ไม่ตรงก็ทิ้งไปนะคะอ่ะ ทำจิตใจให้สงบแล้วนึกถึงหน้าเขาคนนั้น มาดูพลังงานของคุณก่อนนะที่ผ่านมาจนถึงค่ำคืนนี้ คุณเป็นเช่นไรบ้าง อาราชาถือถ้วยค่ะ King of Cup ใบแรกเลย ใบนี้นะคะทุกคน ถ้าเป็นตัวคุณแม่หมอว่าคุณเป็นคนที่ ค่อนข้างใส่ใจความรักของคุณมากๆ ถ้วยคืออารมณ์ความรู้สึกที่จริงใจ อ่อนโยนเข้าใจในทุกทุกตัวเขาไม่ว่าเขาเป็นอย่างไรคุณเข้าใจเขานะคะ แล้วไพ่ใบนี้หมายถึงเรายอมมาตลอดได้ด้วย นะคุณปรารถนาดีนะ ถ้าคบกับเขาคุณคุณมีแต่เรื่องราวที่อยากให้เขาได้ดี มีแต่ความจริงใจที่ให้เขา นะคะคุณยังถือเขาไว้นะคะใบนี้นะ บางท่านน่ะ บางท่านคุยกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ หรือพ่อไม้แม่ไม้นะคะ King of Cup มาเจอ Queen ถือถ้วย ราชินีถือถ้วยค่ะทุกคน หมอมินว่าคุณทั้งคู่ต่างคนต่างคิดถึงกันนะ เพียงแต่เราหันหลังให้กันไหม ต้องมาดูกันนะคะว่าเป็นประเด็นเรื่องอะไรนะคะ คุณเคยอธิษฐานขอพรอะไรไว้ด้วยใบนี้นะคะ มาดูใบต่อมา King ถือดาบค่ะ แน่นอนแหละ ความสัมพันธ์นี้คนหนึ่งถือถ้วย ความรักความเข้าใจความอ่อนโยน นะคะแม่หมอว่า ความอ่อนโยนแม่หมอไม่ได้บอกว่าตีความหมายว่าอ่อนแอนะทุกคนคือเราก็เป็นคนเก่งคนนึงแหละ แต่เรา เวลารักเนี่ยนะคะคนนึงเนี่ยถือดาบนะความสัมพันธ์นี้ นะคุณไปเจอคนที่ค่อนข้างเหนื่อย เพราะว่าเขาเอาแต่ใจไหมอีโก้ก็สูงปี๊ดเลยนะคะ คุณยอมมาตลอด แต่ณเวลานี้อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่แบบ ฉันก็อยากจะตัดละ หรือฉันก็อยากนิ่งๆไปละ เพราะว่า ฉันยอมมาเยอะ หรือฉันทนมามากนะคะ แม่หมอเห็นประเด็นแรกขึ้นมาประเด็นนี้ก่อนนะ คุณอาจจะดีลหรือคุยกับธาตุลมตุลกุมเมถุน หนึ่งถ้วยค่ะทุกคนนะคะ หนึ่งถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก แต่กรณีบางท่าน คุณกำลังมีคนใหม่เข้ามาคุยก็ได้นะคะ คนที่นิ่งไปคุณอาจจะคิดว่าเออฉันตัดละพอละ นะคะคุณเลือกที่จะนิ่งและแต่ว่าก็มีคนใหม่ๆเข้ามาจีบมาคุยมาแอลแบบนั้นนะคะใบนี้ หรือคุณต้องการคือความรักถ้วยหนึ่งที่ล้นออกมาเนี่ยแปลว่าคุณรักเขาจนล้นออกมาจากใจ ให้ใจให้ความรู้สึกดีๆยอมเข้ามาตลอด นะ สามดาบค่ะทุกคน อ่า เรื่องราวที่ผ่านมามันมีเรื่องที่ทำให้เราเสียใจเนาะสามดาบคือความเสียใจแน่นอนค่ะ เพียงแต่หมอเคยพูดตลอดนะคะ ความเสียใจเรามีเพียงแต่บางท่านเสียใจเหนื่อยใจเรื่องอะไรเท่านั้นเอง นะคะแม่หมอเห็นประเด็นแรกเลยนะคะ คุณเหนื่อยใจเรื่องที่ความสัมพันธ์นี้เขาอาจจะเป็นคน หนึ่งนะคะ ไม่ค่อยสนใจเราก็ได้ คิงถือดาบในเฉยชาเย็นชาไม่ได้สนใจ นะคะหรืออีกประเด็นนึงเนี่ยนะคะถือดาบเนี่ยมันไม่ได้ใช่เฉยอย่างเดียวนะคะ คำพูดคำจาเขาความมีอีโก้ของเขานะหรือคุณเหนื่อยกับการที่เขาเอาแต่ใจก็ได้ สามดาบเนี่ยหนึ่งนะคะทิ่มแทงความรู้สึก กันคำพูดนะคะ สามดาบเนี่ยจะแปลอื่นไกลอีกไม่ได้เลยค่ะคุณคุณดูนะคะมีคนมาแทรกกลางความรักคุณ ไม่ว่าใครก็ตามเช่นยกตัวอย่างนะคะ ฝั่งคนหมู่มากผู้หลักผู้ใหญ่ฝั่งเขาเพื่อนฝูงพี่น้องนะคะ บางท่านเป็นพ่อไม้แม่ไม้อาจจะเป็นลูกติดแล้วแต่คุณเป็นบริบทไหนนะคะหรือเสือสามดาบนี้แน่นอนละคะเจ็บปวดในรักเราสองสามคนในความสัมพันธ์ไม่ว่าเขาจะดึงคุณเข้าไปก็ตามหรือเจอรักซ้อนแบบนั้นนะคะทุกคน นะมีเรื่องราวที่เสียใจคุณก็พยายามที่จะใจแข็งนะพยายามที่จะตัด จบหรือเลือกที่จะนิ่ง นะ ใบเนี้ยมันไม่ได้ง่ายสำหรับเรานะคะเราเหนื่อยมาเยอะห้าเหรียญค่ะธาตุดินกันผสมมังกรคุณยอมมามาก อันนี้ถ้าเห็นไหมคะสีดำๆเนี่ยมีจุดขาวๆในหิมะนะทุกคนโปรยท่านให้ภาพภาพที่ท่านให้เห็นบรรยากาศ นะคะคุณไม่ได้ไปเดินหิมะที่ไหนหรอกความหมายในใจลึกๆคือ คุณเห็นคนนี้เดินนำหน้าไหมคนนี้เดินตามหลัง ห้าเหรียญคืออารมณ์ของความรู้สึกโดดเดี่ยวความเหงาเช่น ถ้าคุณเคยยอมใครสักคนคุณตามของเขาคำว่าตามหนึ่งนะถ้าคุณคุยกับใครแปลว่าคุณ ทักไปก่อน take action ในความสัมพันธ์เขาก็เฉยเขาก็นิ่งหรือเขาไม่ชัดเจนหรือแม้แต่คุณเป็นคนคบคนคุยคือความรักเนี้ยมันจะต้องมีคนที่เหนื่อยกว่าอีกคนนึง แต่ท่าทีที่เดินด้วยกันนะคะหิมะเนี่ยคนข้างหน้าเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า เออฉันก็เหนื่อยเหมือนกันนะเห็นไหมฉันก็เหน็บหนาวไม่แพ้คุณแต่คนข้างหลังกระโผกกระเพกมันจะมีความรักที่ถ้าเป็นเรื่องราวที่ความรักเนี่ยแม่หมอว่าถ้าคุณทำทุกอย่างเต็มที่อีกคนนึง แบกรับเต็มที่แล้วล่ะค่ะแต่อีกคนนี้จะรู้สึกว่าฉันทำหนึ่งสองสามอย่างที่หมอเคยเกริ่นนะคะ มันจะรู้สึกว่าฉันทำเต็มที่เหมือนกันเพราะคุณดูนะเห็นไหมฉันก็เนี่ยฉันก็พยายามในความสัมพันธ์นะ เพราะฉันก็อยู่ท่ามกลางหิมะเหน็บหนาวแต่คนข้างหลังเนี่ยยอมคุณมาตลอดหรือคุณนั่นแหละยอมเขามาตลอด จนเสียความเป็นตัวเองจนเหนื่อย นะคะความรักนี้โดดเดี่ยวมีแฟนเหมือนไม่มีมีคนรักก็เหมือนไม่มีมีคนคุยที่รู้สึกว่าเออเขาก็มีใจแต่ทำไมเขาไม่เคยยอมเราไม่เคยพยายามเพื่อเรา ทำไมยิ่งมีความรักเรายิ่งเหงา คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมคะยิ่งรู้สึกโดดเดี่ยว ตอนที่เขาไม่มีอะไรคุณยังอยู่เคียงข้างคอยดูแลบางท่าน support เงินทองหรือบางคน support ความรู้สึกทุกสิ่งทุกอย่างแต่ได้กลับมาคือเสียใจแล้วก็รู้สึกเจ็บปวด นะคะ มาดูใบต่อมาค่ะห้าเนี่ยมันห้าในไพ่ยิปซีเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะคะทุกทุกคน ห้าไม้เท้าเนี่ย กรณีบางท่านห้าไม้เท้าเนี่ยแม่หมอจะตีความหมายนะห้าไม้เท้าเนี่ย มันเป็นปัญหาเรื้อรัง เรื้อรังแบบไหนหมอนะคะเรื้อรัง แล้วแต่คุณเป็นประเด็นไหนนะคะถ้าบางท่านห้าไม้เท้าเนี่ยคุณอาจจะเป็นพอแง่แม่งอนแม่เข้าใจกัน เล็กๆน้อยๆจุกจิกยิ้มยิ้มมันก็เป็นปัญหาเรื้อรังมาตลอดคือไม่เข้าใจกันพูดอะไรก็ไม่ได้แบบนั้นค่ะไม่เคยเข้าใจ แต่ถ้าคุณบอกว่าเออหมอเราไม่เป็นแบบนั้นมาเจอคิงดาบกับห้าไม้เท้า หรือความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าคุณคุยอะไรก็ตามคุณจะคุยคนนี้ไม่ได้ ถ้าคุณไม่ยอมเขาไม่ตามเขา นะคะเราก็จะถ้าถ้าเราเหมือนสมมตินะคะเราก็มีเหตุผลอย่างเงี้ยถ้าเขาเอาแต่ใจพอเราพูดปุ๊บเขาก็จะมีปัญหาทันที คุณเลยเลือกที่จะยอมและเลือกที่จะนิ่งและเลือกที่จะทนมานาน นะคะแล้วมันก็แน่นอนละค่ะ limit มันมีเนาะทนมานานก็ต้องไม่ไหวละตอนนี้นะคะหรือห้าไม้เท้าเนี่ยมันเป็นเรื่องเห็นไหมคะคนหมู่มากอะมาวุ่นวายเรื่องของพวกคุณอย่างที่หมอเกริ่นไปแล้วอะ ยกตัวอย่างนะคะ บางท่านนะบางคนเป็นประเด็นนี้ประเด็นเดียวก็ได้นะเช่นคุณพ่อคุณแม่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่ชอบคุณหรือไม่ชอบเขา นะคะมีปัญหาพี่น้องเพื่อนฝูงแบบนั้นหรือถ้ามีลูกติดนะคะอาจจะเป็นลูกติดแต่ถ้าไม่ใช่ทุกอย่างเลยก็คุณทั้งคู่อะหรือตัวเขาเนี่ยแหละค่ะคุณคุยอะไรไม่ได้เลยมันเป็นปัญหาตลอดเลย เลยอ่ะหยิบมาสองใบค่ะทุกคน The Lover นะคะ ถ้าคุณโสดแม่หมอบอกเลยคุณมีเสน่ห์นะ แต่ว่าคิงถือดาบถือในมือขนาดนี้แม่หมอว่าคุณไม่ได้ คุณไม่ได้รีบในความสัมพันธ์เพราะอะไรเพราะคุณเจ็บมาเยอะเหมือนคุณต้องการอยู่กับตัวเองมากกว่าเยียวยาความรู้สึกตัวเองไปโฟกัสสิ่งอื่นอย่างอื่น นะช่วงนี้นะหรือบางท่านเนี่ย สามถ้วยสามดาบคุณเห็นไหมคะไพ่พวกนี้มันดึงเข้ามาเนี่ยมันแปลอื่นไกลไม่ได้นะ นะความรักนี้มันเป็นเรื่องราวหนึ่ง คุณคุยกับเขาอย่างเงี้ยเขาไม่ได้คุยคุณคนเดียวถ้าท่านใดยังไม่ได้มีสถานะแต่ถ้าคุณคบกันแล้วหรือไม่ก็เป็นแฟนเป็นครอบครัวแปลว่าความสัมพันธ์นี้เขาดึงใครเข้ามา กลายเป็น third party นะคะแต่แน่นอนล่ะคิงถือดาบอยู่ตรงนี้คุณไม่ต้องการแบบนี้คุณต้องการการชัดเจนคุณไม่ทนอีกแล้ว นะคะหรือบางท่านสามถ้วยเนี่ยแฟนคุณอะ อย่างเดียวนะถ้าแปลอย่างเดียวไม่ได้โยกอย่างอื่นนะคะ คุณเจอไม่ชอบสังสรรค์กินเที่ยวเล่นดื่มจนเงินไม่มีเหลือเลยห้าเหรียญ แม่หมอไม่ได้บอกว่าคนเราคบกันโอ้ไม่ไม่มีแบบนี้มีค่ะแต่ว่าถ้าถี่บ่อย นะคะแล้วมีมีปัญหาตลอดนะคะไม่แบบ นะคะมันมันถี่นะคะทุกคนมันบ่อยจนเงินทองไม่เหลืออย่างเงี้ยความรับผิดชอบคือคุณแล้วพอพูดปุ๊บก็มีปัญหาตลอดบางท่าน นะอาจจะเป็นประเด็นนี้ก็ได้สำหรับบางท่านนะคะ บางคนเนี่ยเป็นทุกอย่างเลยฉันไม่เคยยอมรับผิด นะคะ มาดูฝั่งเขากันบ้างแต่ถ้าท่านใดโสดนะคะถ้าเรื่องราวนี้มันเกิดนานแล้ว นะแต่พอพอดีคุณเอ่อเข้ามาฟัง บางท่านอาจจะมีคนใหม่เข้ามาคุยแล้วก็ได้แต่นี่เป็นเรื่องราวอดีตของคุณนะคะ มาดูกันนะฟังเขากันบ้างค่ะทุกคน ความรักที่ที่นิ่งไปแล้วเนี่ย นะคะ เขาเป็นอย่างไรตอนนี้เขาทำอะไรอยู่มาดูพลังงานฝั่งเขาก่อนเนาะ มาดูแล้วว่าคุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ที่ผ่านมา เด็กถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนูบางคนคุยกับคนอายุน้อยก็ได้นะคะ หรือความรักความสัมพันธ์นี้ นะคะ มันไม่พัฒนาไพ่เพจไม่ว่าคุณคุยกับเขานานแค่ไหนคบกันนานแค่ไหนมันก็ไม่ไม่พัฒนาเพราะว่าเป็นไพ่เพจแล้วเนาะ นะคนคนนี้แม่หมอว่า ถ้าถ้านิ่งนะคะถ้าความสัมพันธ์นี้นิ่ง อันนี้คือนกนะคะทุกคนนกหมายถึงสื่อสื่อสัญลักษณ์ว่า เขายังเฝ้ามองคุณอยู่ยังอยากทักอยากสื่อสารกับคุณ แต่กรณีบางท่านไม่ได้เงียบไปนานนะคะเหมือนอืมใช่บางช่วงหายไปเลยหมอแล้ววนกลับมาความสัมพันธ์มันไม่ต่อเนื่องก็มี คนคนนี้อยากทักคุณมานะคะ ใบต่อมาอัศวินถ้วย Knight of Cup เขาวางแผนมาง้อคุณแล้วนะอัศวินถ้วยเนี่ย หรือบางท่านถ้ามีปัญหาความสัมพันธ์ที่เหนื่อยทะเลาะกันมากๆอาจจะลดสถานะก็ได้ นะแต่คนคนนี้ยังไม่ได้ไปไหนนะคะยังคงคิดถึงคุณอยู่ถ้วยเขายังถือในมือ แต่ถ้าเป็นปัญหาอย่างอื่นหมอมินว่าเขาอยากมาง้อคุณนะ สองดาบค่ะ นะคะ อันนี้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกสองดาบธาตุลมตุลกุมเมถุน คนคนนี้ค่อนข้างหวั่นไหวหรือโลเลที่ผ่านมาโลเลไม่แน่ใจ นะคะในความสัมพันธ์ทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ไปถึงไหน นะคะหรือสองดาบคือปิดกั้นมีกำแพง นะคะแล้วถ้าหนักกว่านั้นคือบล็อกกันไปแล้วสองดาบยังเป็นนะคะสองดาบนี้หมายถึงคู่ขัดแย้ง นะความขัดแย้งความไม่เข้าใจมันห้ามไม่เท้าอ่ะนะคะพูดอะไรก็ไม่ได้เล็กๆน้อยๆเนี่ยไพ่เพจเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะบางท่านเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ แต่นะคะทุกคนปัญหาเล็กๆน้อยๆแต่มันมีปัญหามาตลอดเลยคุยกันไม่ได้มันก็ใหญ่เหมือนกันเนาะถ้าแบบมันมันมีมาตลอดนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องราวสามดาบสามถ้วยมาเจอสองดาบแม่หมอจะให้โยกนะคะว่ากันโยกไปตามไพ่ละค่ะไม่ได้อ่านกว้างนะอ่านตามไพ่เลย คนคนนี้ถ้า คุยคุยซ้อนเขาจะเป็นคนที่ไม่ได้ชัดเจนคือโลเลรักพี่เสียดายน้องหรือแม้แต่คุณเป็นแฟนเป็นครอบครัวดึงใครเข้ามานะคะเขาก็ไม่เคยชัดเจน ไม่ตัดสินใจใดๆ นะคะโลเลแบบนี้จนคุณเป็นคิงดาบคุณไม่เอาแล้วค่ะทุกคนพอแล้วเหนื่อยมาเยอะแล้วเจ็บมามากแล้วสามดาบฝั่งคุณขึ้น นะคะ ควีนเหรียญธาตุดินกันผสมมังกรนะคะในสภาวะที่นิ่งคนคนนี้เขาก็เป็นคนเก่งนะ หรือเป็นคนค่อนข้างหนึ่งนะคะมีหน้าที่การงานการเงินค่อนข้างมั่นคง แต่ถ้าเป็นเรื่องราว third party ที่คุณบอกเขาคบกับใครแม่หมอว่าหนึ่งเขาอาจจะดึงคนที่อายุน้อย ไม่ได้ใช่คนอื่นไกลนะคะถ้าเด็กถือไม้เท้าคนใน ในสายงาน เพื่อนของเพื่อนเพื่อนของเพื่อนคุณนะคะเพื่อนของเพื่อนเขา คนในสายงานคนใกล้ตัวนะคะทุกคนหรือในออฟฟิศบริษัทเดียวกันแบบนั้นนะคะคนอายุน้อย นะคะ อ่าแปดไม้เท้าค่ะถ้าที่ผ่านมานะหรือบางคนก็ไม่ได้อายุน้อยหรอกใกล้ๆเขานั่นแหละค่ะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายด้วยซ้ำหรือคนที่เขาเคยคุยกันแล้วก็กลับมาคุยอีกก็ได้ แต่แน่นอนค่ะถ้าทำผิดนะคะเป็นยังไงแม่หมอบอกคุณอยากตัดละความสัมพันธ์นี้ถ้านิ่งเงียบไปนะคะ แปดไม้เท้าเนี่ยคนคนนี้ไม่เงียบนะคะทุกคนเขาอยากคุยกับคุณ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะนิ่งไปนะถ้าโยกกับ อัศวินถ้วยเนี่ยแม่หมอว่าคนคนนี้จะตื้อง้อคุณเขาไม่ยอมปล่อยคุณไปดูลักษณะที่เนี่ยเขายังถือคุณไว้ในมือเลย นะ The Judgment เป็นไพ่เวรกรรม นะ คำว่าเวรกรรมเนี่ยไม่ได้มีใครยัดเยียดอะไรให้ใครนะคะแม่หมอบอกกรรมหมายถึงการกระทำพฤติกรรมเช่น เราสร้างนะคะเราเราสร้างกุศลนะคะ กุศลผลบุญก็จะมาตอบแทนเรา แต่ ไม่ได้แปลว่าจะพรุ่งนี้มะรืนก็ได้นะคะเมื่อท่านมีกลไกของท่านถ้ากรรมไม่ดีนะคะ มันก็จะย้อนสอนหาเราเนี่ยแหละค่ะย้อนสอนหาเนี่ยแหละหมอมินว่าคนคนนี้ถ้าเขาเป็นคนบล็อกคุณเขาจะปลดบล็อก นะหมายถึงถ้าเขาบล็อกคุณนะ นะคะถ้าเขาเป็นคนเงียบไปเองเขาจะติดต่อคุณมาถ้าท่านใดตรงจริตกับคลิปหมอมันขึ้นมาหมดเลย คิดถึงคุณถ้าท่านใดความสัมพันธ์คิดว่านิ่งคิดว่าจบแล้วนะหมอมินว่าไม่จบ นะ คำว่าไม่จบหมอไม่รู้ว่าเป็นดวงใครถูกไหมคะมันเป็นดวง random อะมันเป็นสุ่มนะคะดวงสุ่มอะนะเขาจะรื้อฟื้นนะคะเขาจะติดต่อสื่อสารมาไพ่เนี่ยสามใบเลย เนี่ยสี่ใบง้อคุณเนี่ยนะเขายังถือคุณไว้ เอ่อแล้วคนคนนี้หนึ่งนะคะบางทีไม่ได้หายไปนะถ้ามีปัญหาไม่เข้าใจเนี่ยเอาแต่ใจเนี่ย บางคนเนี่ยนะเป็นเรื่องนี้แม่หมอว่าเขาภาระเยอะหรือเปล่าสิบไม้เท้าเนี่ยหนึ่งเป็นเจ้าของกิจการ สองงานเยอะเสาหลักครอบครัวหรือทำอะไรเยอะแยะมากมาย ที่หายไปเนี่ยก่อนที่จะหายไปอาจจะมีประเด็นไม่เข้าใจกันก็ได้ นะคะหรือเขาอาจจะนิ่งไป หรือเขาคิงนะคะควีนเหรียญกับสิบไม้เท้าเนี่ยเหมือนอารมณ์ของเขาเหมือนแบบไม่ได้ใส่ใจคุณเพราะว่าเขาอาจจะทำแต่งานก็ได้ค่ะทุกคนนะงานเยอะสิบไม้เท้าแต่ถ้าเป็นความรักที่ สามดาบสามถ้วยมันขึ้นมาแล้วกับสองดาบเนี่ยไพ่ใบนี้จะตีความหมายเลยว่า ในความรักเนี่ยคุณเป็นเดอะแบกอะ เหนื่อยนะคะเหนื่อยอยู่คนเดียวเพราะอะไร ตรงมุมนี้ปกติจะเป็นรูปบ้านท่านเขียนเอาไว้นะคะก็คือความหมายคือถ้าคุณคุยกัน แน่นอนล่ะค่ะเราเราคำว่าคุยเนี่ยแม่หมอบอกเลยว่าเราคงไม่ได้คุยกับใครลอยๆเล่นๆเสียเวลาเพราะแบกขนาดนี้แปลว่าคุณทุ่มเทค่ะ นะคะไม่ได้แปลว่าเราก้าวกระโดดนะเราคุยกันเราเราก็อยากมีบันไดขั้นหนึ่งเราเลยทุ่มเทนะคะขั้นสองขั้นสามไปตามสเต็ป แม้แต่ท่านใดคบแล้วเป็นแฟนยิ่งเป็นครอบครัวคุณก็ต้องยิ่งแบกเพราะว่าอะไรอยากรักษาสถานภาพไว้ ก็เลยกลายเป็นเหนื่อยอยู่คนเดียวใบนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องนี้นะ นะหนึ่งถ้วยค่ะทุกคนขึ้นนั่งฝั่งคุณฝั่งเขา คุณได้ใจเขาแล้วนะแม่หมอว่าเนี่ย อะไรก็ตามที่คุณจริงใจอะไรก็ตามที่คุณทุ่มเทเนี่ยเนี่ยเขารู้ เขาอยากได้โอกาสจากคุณ เนี่ยเขารักคุณค่ะทุกคน นะคะมีคนรักคุณนะอยากรื้อฟื้นกับคุณ นะคุณนิ่งไปไม่เป็นไรเขาจะ take action ในความสัมพันธ์ มาอ่านใจดีกว่าค่ะ มีคนถือคุณไว้ไม่ยอมไม่ยอมปล่อยคุณไปนะคะ ใบแรกเลยหนึ่งไม้เท้ากำแน่นเลยค่ะ นะคะหนึ่งไม้เท้ากำไม่แน่นมาก ความหมายคืออะไรหนึ่งนะคะเลขหนึ่งคนนี้เป็นคนเก่งค่ะแม่หมอบอกเลยเก่ง มีความสามารถทำอะไรหลายๆอย่างประสบความสำเร็จนะคะหรือสภาวะผู้นำ ทำให้เขามั่นใจมากๆก็เลยกลายเป็นว่าแบบ อาจจะ พูดอะไรที่แบบ ไม่เคยถนอมความรู้สึกเราก็ได้ง้อไม่ง้อเราแบบนั้นนะคะแต่ตอนนี้เลขหนึ่งเนี่ยยังหมายถึงว่า โอกาสใหม่ขอโอกาสเริ่มต้นใหม่ นะคนคนนี้รู้นะว่าคุณรักเขาคุณทุ่มเทให้เขาคุณจริงใจคุณเข้าใจเขาในทุกมิติที่เขาเป็น นะคะแน่นอนล่ะค่ะความเข้าใจมันมันจะไม่ปนกับความทุกข์ใจนะทุกคนเขาต้องปรับเปลี่ยนด้วยนะคะคนเรารักกัน หกเหรียญค่ะ ความรักนี้คุณทุ่มเทใส่ใจบางท่านทุ่มเทแม้กระทั่งเงินทอง ใส่ใจเงินให้ช่วยเหลือการเงินการทอง นะความรัก ทุ่มเทแรงกายแรงใจเพื่อเขา นะตรงนี้เขาคิดเรื่องเงินด้วย คุณอาจจะเคยให้เขาช่วยเหลือเขานะคะ ตาช่างมันมีแล้วนะตรงเขาคงรู้แล้วว่าเขาควรทุ่มเทให้ใครหรือความรักเนี้ย ถ้ามันเป็นเรื่องราวที่ความรักเราเท่าให้ไม่เท่ากันแม่หมอไม่ได้หมายถึงตัวเงินอย่างเดียวนะคะให้ใจให้ความรู้สึกทุ่มเท เวลามีปัญหาเราก็คุยกับเขาก่อนก็เหมือนเราง้อโดยปริยายแหละ นะคะมาดูรูปนะคะ ในสามเหรียญขอไปหกเหรียญเนี่ยมันยังมีสามคนในความสัมพันธ์นี้ คุณให้เงินให้ทองช่วยเหลือเกื้อกูลเขาเขากลับแบ่งใจแบ่งเงินหรือแบ่งความรู้สึกไปให้ผู้อื่น ถ้าความรักนะคะทุกคนเราไม่จำเป็นต้องร้องขอถ้าเขารักเราจริงเขาจะทำเพื่อเราเหมือนที่เราทุ่มเทให้เขานั่นแหละ นะสองเหรียญอยากวนกลับมาในความสัมพันธ์ คุณเห็นข้างหลังที่คลื่นมันไม่นิ่งไหมคะ นี่แหละบางทีมันเป็นปัญหา ในความสัมพันธ์ที่เรามีปัญหากันตลอดไม่ว่าจะความไม่เข้าใจความขัดแย้งเขาอาจจะรอให้คลื่นสงบ เดี๋ยวคุยกันก็ไม่รู้เรื่องหรือเปล่านะถ้าทะเลาะกันนะคะ คนนี้อยากวนกลับมานะในความสัมพันธ์แต่ถ้าเป็นเรื่องราวสามคนแน่นอนล่ะ ไม่มีใครนะคะทุกคน อยาก balance คุณกับอีกคนนึงแล้วคนกลางไม่ทำอะไรแบบนั้นนะคะ นะความนิ่งเนี่ยแม่หมอบอกเลยเขาคิดถึงคุณมากเขายังถือคุณไว้อย่างมั่นคงเลย คนนี้อาจจะเป็นคนไกลนะคะสองดาบที่ผ่านมาเขาโลเลนะคนคนนี้อาจจะโลเล สับสน ปิดกั้น อะไรบางสิ่งบางอย่างตาก็ปิดด้วย นะคะสิ่งต่างๆไม่เคยมองเห็นในสิ่งที่เราทำนะคะแม่หมอว่าใจมันต้องรับรู้นะคะก้าวไม้เท้าคุณบล็อกกันไปไหมนะคะหรือคนนี้ คนนี้เป็นเป็นคนที่มีเสน่ห์นะทุกคนเป็นผู้บริหารเป็นคนที่มีคนชื่นชอบเขา เป็นคนทำงานในแสงสีเสียงก็ได้บางคนก็ เป็นคนเก่งแหละค่ะเห็นไหม เบื้องหลังเนี่ยความนิ่งเขาถือคุณไว้อย่างมั่นคงแต่ว่าค่อนข้าง เก็บอาการเก็บความรู้สึกไม่กล้าสู้หน้าด้วยใบนี้ นะคะ ห้าเหรียญขึ้นทั้งฝั่งคุณและในใจของเขาความสัมพันธ์นี้ใจลึกๆเขาโดดเดี่ยว หกเหรียญสองเหรียญห้าเหรียญขึ้นมานะคะหนึ่งถ้าเขาไม่ได้มีปัญหาการเงินนะทุกคนที่เขาไปลงทุนหรือไปเจอใครบางคนที่ไม่ได้จริงใจกับเขา ก็แปลว่าใบนี้คือเหงาและโดดเดี่ยวเขาก็คงมองมองย้อนเข้ามาแล้วว่าเขาทำอะไรกับคุณบ้าง นะคุณทุ่มเทคุณใส่ใจแต่กลับเขาให้ครึ่งครึ่งกลางๆไม่ได้ดูแล แล้วไม่เห็นค่าของเราด้วย คนคนนี้นะคะ จะวนกลับมาขอโอกาสคุณ อยู่ไม่ได้นะคะเขาก็เหงานะ นะคะบางคนคุยกับคนต่างชาติก็ได้ นะคะคนไทยที่ไปทำงานองค์กรต่างประเทศก็ได้คนไกลคนละอำเภอ คนละจังหวัดคนละประเทศคนละรัฐแบบนั้นนะคะ หรือบางท่านเนี่ยไม้เท้าพวกเนี้ยงานหรือบ้านอยู่ใกล้กันด้วยซ้ำนะคะแต่ว่ามันเหมือนไกลเหลือเกินเราไม่คุยกันพอมันมีประเด็นแล้วเขาเฝ้ามองคุณเห็นไหมคนคนนี้ยังเฝ้ามองคุณอยู่ ยังถือคุณไว้ แฮงแมนค่ะทุกคนเขาคิดแล้วนะเขาอยากแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่างอยู่แต่ว่ามันนิ่งละแฮงแมนเนี่ย นะคะ The Devil นะคะคนเกิดวันพุธกลางคืนเขายังเอาคุณออกจากหัวไม่ได้แล้วค่ะยังคิดถึงอยู่แต่ว่ามันปีปมถ้าเขา บางท่านนะคะทุกคนเขาอาจจะดึงคุณเข้าไปโดยที่เขายังไม่เคลียร์ความสัมพันธ์ของเขาก็ได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าเขามีพันธนาการอยู่ นะคะได้ด้วยเขาพยายามจะเคลียร์นะคะตรงนี้สอง นะคะ คุณเนี่ยแหละค่ะมาก่อนทั้งเป็นแฟนหรือคนคบมาก่อนเนี่ยแหละค่ะเขาอาจจะดึงใครเข้ามาเป็นรักซ้อนวันนั้นได้ด้วย นะคะตรงนี้ เขาอยากจะเคลียร์นะอยากจะให้ความรักความยุติธรรมกับคุณ แต่แน่นอนล่ะค่ะคุณใจแข็งมาก อย่าลืมนะ ถือดาบแบบนี้เราไม่ใช่ง่ายๆเราทนมามากเราเจ็บมาเยอะ นะคะเราอึดอัดมามากกับความสัมพันธ์นี้นะคะทุกคนเราเลือกที่จะนิ่งแล้วเลือกที่จะตัดไปบางคนเลือกที่จะนิ่งนะใบนี้หรือบางท่านตัดไปแล้ว นะคะ สาย Devil นะนะคุณตัดแล้วก็ได้ นะ Devil ยังไม่ได้หมายถึง รักซ้อนหรือคนเจ้าชู้อย่างเดียวนะคะบางทีอาจจะไม่ได้มีประเด็นเลยเขาอาจจะเป็นคนที่แบบอย่างที่บอกนะคะชอบกินเที่ยวเล่นดื่มเงินทองก็ไม่เหลือใช้ชีวิตแบบ ไม่ได้นึกถึงเราเลยเอาแต่สุขตัวเองนะคะ เราก็เหนื่อยนะคะตรงนี้มีปัญหาทีไรมีแต่เราคอยแก้ให้ นะ The Hermit ราศีกัน อันนี้วันพุธกลางคืนนะคะ The Devil นะอันนี้ราศีกันธาตุดิน ตะเกียงนะคะนำทางนี่คุณเป็นคนที่ให้คำปรึกษาเขาได้ดีคุณเป็นผู้ใหญ่แม่หมอไม่ได้หมายถึงอายุอย่างเดียวนะหมายถึงอาจจะเป็นวุฒิภาวะที่เราโตกว่ามองอะไรได้ได้ไกลกว่า แต่ยังยังบอกแล้วค่ะคนไม่ฟังเขาก็ไม่ฟังนะทุกคนเพราะว่ากิเลสเต็มหัวอย่างเงี้ย นะคะ อัตตาก็เต็มอย่างเงี้ยนะคุณบอกไปเถอะอีโก้เนี่ยสูงอย่างเงี้ย นะคุณใจแข็งมากตอนนี้มีคนที่อยากกลับมาเคลียร์ความสัมพันธ์หรือ ถ้าอยากกลับมาเขากลัวด่านคุณคือหนึ่งนะคะถือทั้งดาบเนี่ยสองใบเลยคุณไม่เอาคุณน่าจะใจแข็งคุณนิ่งมาก นะลึกๆเขาก็เจ็บนะคะคนที่นิ่งเงียบไปแม่หมอว่า ลึกๆเขาก็เจ็บนะแล้วคิดเรื่องราวที่ผ่านมาที่เขาทำอะไรไว้เนี่ยแหละ ในความสัมพันธ์นะคะ third party นะคุณคือความสุขของเขาคุณคือ ความรักที่มั่นคง นะภาพภาพความสุขคือคุณถ้าท่านใดเป็นแฟนอยู่ด้วยกันแล้วเป็นครอบเป็นครัวเนี่ยก็ภาพนี้เต็มๆนั่นแหละค่ะสีไม้เท้าเนี่ยคุณคือคนที่อยากกลับมานะในความสัมพันธ์ ตอนนี้เขาก็เจ็บนะคะยิ่งคุณนิ่งเขาก็ยิ่งเจ็บแล้วเนี่ยไพ่ตีคู่มา ไม่มีใครใช่ที่สุดเท่าคุณอีกแล้วตอนนี้ คุณคือคนที่ใช่ที่สุดแต่กว่าจะรู้ บางคนเราก็เหนื่อยมานานนะคะ อ่าได้ Chariot อยากเดินทางมาเจอคุณด้วยคนคนนี้ชอบควบคุมคนนะคะวิวคนเกิดวันพฤหัส นะคะขอให้กงล้อโชคชะตาหมุนมา ในความสัมพันธ์นี้นะทุกคนบางคนคิดว่าคุณคือคนที่ใช่แต่เขาอาจจะภาระหน้าที่เยอะอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ หรือปากกับใจเขาไม่ตรงกันค่ะปากแข็ง นะ เนี่ยหัวร้อนด้วยไม่เคยยอมรับผิดอยากเขาก็อยากแก้ไขปรับปรุงบางสิ่งบางอย่างนะหรือถ้าไม่เคยทำให้คุณเต็มที่หรือทำผิดอะไรก็ตามเนี่ยเขาก็อยากแก้ไข อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดีขึ้นนะคะ อันนี้เป็นไพ่รวมนะคะดีขึ้นไม่ดีขึ้นแม่หมอบอกเลยว่าคุณย่อมรู้ดีกว่าหมอมินหรือนักพยากรณ์ถูกไหมคะ ถ้ากลับมาแล้วคำพูด แต่การกระทำอีกแบบหนึ่งแม่หมออยากให้คุณดูที่ผลการกระทำมากกว่าเขาอาจจะไปถ้าช่วงที่ไม่มีคุณนะคะคนคนก็เข้าหาเขาเยอะนะ แต่มันไม่มีใครใช่ที่สุดเท่าคุณไงหรือที่ผ่านมาเป็นคุณก็ได้ที่เคยหยิบยื่นสิ่งดีๆ take take care เขาเอาใจใส่อะไรหลายๆอย่างก็ได้นะแต่ว่าเขาเพิกเฉยตอนนี้คุณไม่เอาเหมือนกัน นะ Judgment ค่ะ อืม เนี่ยเขาอยากรื้อฟื้นกับคุณ นะเขาได้รับบทเรียนอะไรหลายอย่างแล้ว Judgment เป็นให้ผลกรรมผลการกระทำ นะ เขาอยากบอกอะไรคุณในค่ำคืนนี้ Emperor ราศีเมษคนเกิดวันอังคารนะคะ The Star Temperance สี่ถ้วย หนึ่งเหรียญ The Tower คนเกิดวันอังคาร สองถ้วยนะคะ สี่ดาบ Queen ถือไม้เท้า หกไม้เท้าคือไพ่ชัยชนะ เก้าเหรียญนะคะ ขออีกหนึ่งใบสุดท้าย คนคนนี้รักคุณนะคะ เพียงแต่แค่ ปากกับใจไม่ตรงกันหรือปากแข็ง นะ ความสัมพันธ์นี้ กรณีบางคนนะ อันนี้ถ้าท่านใดอยู่กันเป็นแฟน คบกันแล้วเป็นครอบครัวหรืออะไรบางอย่างคุณพังมากๆ ในสิ่งที่เขาทำผิดกับคุณ แต่ถ้าท่านใดเป็นปัญหาความไม่เข้าใจขัดแย้งที่จริงเนี่ยไพ่มันขึ้นมาแล้วเขาก็รักคุณนั่นแหละค่ะ แต่เพียงแต่เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ เอ่อ ค่อนข้างปากแข็งอีโก้ก็หนัก หรือ ถ้าจะกลับมาก็คือ ความใจเด็ดความใจแข็งของคุณช่วงนี้นะคะ ทุกคนคุณนิ่งมากเลยนะ คุณได้ใจเขาแหละ บางทีนะคะ ถ้าคุณคุยกับใครบางคน ถ้าเขาคิดว่าเขา เขาเป็นคนที่เก่ง มีเงินมีทอง มีอะไรที่แบบคนเข้าหาเยอะแยะมากมาย แต่ไม่คิดว่าคุณจะมีอิทธิพลต่อความรู้สึกเขาขนาดนี้ คุณก็ไม่แคร์เหมือนกัน นะคะ เขาก็คิดว่าแรกๆเขาคงคิดว่ามีคนเข้าหาเยอะแยะมากมาย แต่มันไม่มีใครใช่เท่าคุณ นะ ลักษณะ Emperor เนี่ย แล้วก็สองถ้วยพวกเนี้ยนะคะ เนี่ยเขารักคุณนะคะทุกคน เนี่ย แต่ว่าถ้า The The Tower มันขึ้นเนี่ย บางท่านเนี่ยเป็นแฟนแล้ว เป็นครอบครัว คบกันแล้วเนี่ย เขาทำใจคุณพังมากๆ โดยการ หนึ่ง คบซ้อน ดึงใครเข้ามา ใจลึกๆอ่ะ คุณได้ชัยชนะแล้วเนี่ย ได้ใจเขาไปแล้วค่ะ เต็มๆเลย สิ่งที่คุณทำมาต่อเนื่อง นะคะ เขารักคุณ นะคะ คนคนนี้ถ้าไพ่มันขึ้นแปดไม้เท้าขึ้นมาฝั่งเขาแล้วนะคะ เขาพยายามที่จะรวบรวมความกล้าที่จะกลับมาทักทายคุณ เพราะรักเนี่ยแหละค่ะ เนี่ย ขอบคุณมากมายนะคะสำหรับการติดตามและรับชมคลิป random หมอมิณ มีแต่สิ่งดีๆนะคะ ถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิณนะ นะคะ ไอ ดี ไลน์ แม่หมออยู่ใต้คลิปนี้ นะคะ เนาะนะ ตรงที่แม่หมอตั้งหัวข้อแล้วมันจะมีจุดคำว่าเพิ่มเติมจุดๆๆนะคุณกดเข้าไป แต่ก่อนที่คุณเข้าไปดูไลน์นะทุกคนแม่หมออยากให้คุณอ่านรายละเอียดเบื้องต้นนิดนึงก่อน ก่อนที่จะทักไป คุณจะได้รู้ว่าอ๋อ แม่หมอเขารับดูดวงกี่โมงถึงกี่โมง นะคะ ถ้าทักมาวันนี้คุณจะได้คิวเมื่อไหร่ นะ ถ้าทักมาวันนี้สนใจดูดวงครับ สนใจดูดวงค่ะ นะหมอมิณจะส่งรายละเอียดให้คุณอ่าน แล้วก็จะบอกว่าพรุ่งนี้ นะคิวว่างตั้งแต่วันนี้เวลานี้ถึงเวลานี้ ถ้าคุณจะจองคิวคุณต้องพร้อมโอน นะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ต้องพร้อมรอดูดวงตามตามวันเวลาที่เรานัดหมายกันด้วย มีแต่สิ่งดีๆนะคะทุกคน ช่วงนี้ อากาศเย็นลงรักษาสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ